สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่206นะครับ206นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทเลยนะครับ นะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นสมเด็จ วัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ หมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จนะครับนี่ครับแล้วก็มีพวก พลอยนะครับ นี่นะครับ มีคล้ายๆพลอยติดนะครับหมายเลข2นะเป็นสมเด็จนะครับ หมายเลข3นะเป็นสมเด็จ พิมพ์ฐานแซมนะครับ หมายเลข4นะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับเนี่ย เนื้อแตกลายงาเลยนะครับ มีคล้ายๆมี ผงอะไรมาติดนะครับเนี่ยครับ ด้านหลังครับ มีเม็ดน้ำเงินเม็ด ดำๆนะครับเนี่ยครับ หมายเลข5เป็นชินราชนะครับ ชินราชหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับชินราชหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับหมายเลข5นะครับ หมายเลข6นะครับเป็น พระวัดปากน้ำเลี่ยมเก่านะครับ เก่าเลี่ยมใช้มานะครับหมายเลข6นะครับ พลาสติกซีดเลยนะครับ หมายเลข7นะครับเป็น สมเด็จนะครับ สมเด็จหลังเป็นฤาษีนะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8เป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลข9นะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรแพร3,000นะครับ นี่ครับมีฝังตะกรุดนะครับ แพร3,000นะครับฝังตะกรุดนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นร5นะครับเหรียญร5นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เหรียญร5นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อมุมนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อมุมวัดปราสาทยือนะครับนี่ครับ หมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ ปี18นะครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อโสธรปี18นะครับ หมายเลข13นะครับเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อแก้วนะครับวัดช้างเผือกนะครับเพชรบูรณ์นะครับเนี่ยครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ หมายเลข14นะครับเป็น รูปหล่อนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อยอดนะครับวัดหนองปะมอนะครับ ต่อไปหมายเลข15นะครับเป็น พระเกศาครูบาศรีวิชัยนะครับ เป็นพิมพ์ พระเลี่ยงนะครับนะครับ เป็นคล้ายๆว่านนะครับ มีเกศาเต็มเลยนะครับนะครับ นี่ครับมีเกศานะครับข้าง ตามเนื้อก็จะมีเกศาเหมือนกันนะครับเนื้อพระนะครับ นี่ครับเกศาเต็มเลยนะครับดูครับ หมายเลข16นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่เม่นนะครับ เนื้อดินนะครับ16นะครับ หมายเลข17นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ หนังมีตะกรุดนะครับนี่ครับ กรุด3ดอกนะครับหลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ20นะครับเป็นขุนแผนนะครับเนื้อดินนะครับ เอ็มเก่ามานะครับ นี่ครับ ขุนแผนเนื้อดินนะครับ21นะครับเป็น ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อกวยเนื้อตะกั่วหมายเลข21นะครับ หมายเลข22นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อลุ่งครับวัดท่ากระบือนะครับรุ่นรวยรุ่งเรืองนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ23นะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นเมตตานะครับ กรรมการไม่ตัดปีครับนี่ครับ เมตตาหลวงพ่อคูณครับปี2555นะครับ24นะครับเป็นปิดตา หลวงปู่สุขนะครับ ปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ หมายเลข25ครับเป็นพระปิดตานะครับ นี่ครับ หลวงพ่อทองพูนนะครับหนองคายนะครับ วัดป่าวัดสามัคคีอุปถัมภ์นะครับ ปิดตามหาลาภนะครับนี่ครับ หลวงพ่อทองพูนนะครับศิษย์สายจันมั่นนะครับ ตามมหาลาภหลวงพ่อทองพูนนะครับ นี่ครับมาพร้อมซองเดิมนะครับ หมายเลข26นะครับเป็น พระกิ่งนะครับ พระกิ่งหลวงพ่อขาวนะครับนี่ครับเขียนไว้อย่างนี้นะครับ หลวงพ่อขาวนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหล่อโบราณนะครับ27นะครับเป็นหลวงปู่เผือกนะครับ เกศล้อมเพชรหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ28เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับรุ่นบูชาครูนะครับเป็นรูปหล่อนะครับพร้อมกล่องนะครับองค์เล็กนะครับ มีจานนะครับ สวยคมนะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนะครับ29เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นพร้อมกล่องนะครับ วัดบางพระนะครับไหลทองสวยเลยนะครับ ปี3กว่านะครับ37 38นะครับนะครับ ท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ30นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ ถักลวดไว้นะครับถักลวดเก่าไว้นะครับ พระเนื้อดินถักลวดเก่านะครับ หมายเลข30นะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ